สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ไม่ใช่สหเหรอ
อ๋อ เออ สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรานะคะ
นี่ชักงงแล้วเนี่ย เพราะทำทุกวัน ชักงงแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาครับนะ นะ มาครับ นะ กดแชร์แล้ว อืม นะ ตามด้วยชีเรน อืม นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามครับ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับ โคละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ หรือคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากันนะ เข้ามากันได้นะ นะ เข้ามากันนะครับ เข้ามากันนะ เออ อืม กดแชร์ออกไปครับนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วตามด้วยชีแรน อืม วันนี้มือถือช้า เออ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะ กดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมนะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กด นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว อืม อืม นะ กลายเป็นแชร์ได้แต่หน้าเฟซยังงงอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เอามาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม เดี๋ยว ขออนุญาตแชร์ไปตามกลุ่มก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาตอบให้ อย่าลืมครับแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม มาสองคนแล้วเหรอ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ แชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม เอาละนะเข้ามากัน
แชร์แล้วค่ะ เพิ่งขายเครื่องสำอางออนไลน์ลูกค้ามาซื้อเยอะไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะ ยังไม่ค่อยมียังไม่มีสามวันเนี้ยมันเงียบอยู่นะอืมอันนี้พูดไปตามหน้าไพ่นะสามวันนี้นะ
แชร์แล้วกิฟคนคุยที่ทำงานอยู่จันทบุรีเขาจริงใจกับเราจริงไหมคะ
ไพ่มันอ่ะ ไม่แน่นอนนะอืม อืม
ก็ติดต่อได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่า
อืม
มันมันพัฒนาถึงขั้นนั้นยังอะ คือหรือเป็นแค่คนคุยเฉยๆ
มันยังไม่แน่นอนอ่ะ
เพราะว่าดูเหมือนก็
อืม ไพ่มันยังไม่แน่นอนเอาพูดตรงๆเอาพูดตรงๆติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ
ค่ะ ดูในไลฟ์สดข้างหน้านี้จะดูเพียงแค่สามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันนะคะ และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ
อืม
หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
โอโอยกไปสี่ห้าหก
อ่าอ่าอ่า
เออ
นะแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะช่วยกดแชร์กันออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ขอมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าผิดกติกาครับเราตอบให้ไม่ได้จริงๆครับกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนแล้วผมจะตอบให้
คือง่ายๆ ถ้ากดแชร์ไปแล้วเป็นแชร์สาธารณะรูปลูกโลกค่ะ คือตั้งค่าความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสาธารณะรูปลูกโลกอ่ะ แชร์ไปนะคะ เราตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะก่อนกดคำว่าแชร์เข้าไปนะ เออ มันจะมีค่ะ นะ ให้ให้กดแชร์ออกไปนะ เออ
อืม
แล้วเวลาแชร์ไปแล้วเนี่ย คุณก็ค่อยพิมพ์มาตรงนี้ข้างล่างนี้นะคะว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม
อันนี้อันนี้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะ เข้าใจกันไหมเนี่ย เข้าใจไหม
อืม เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เป็นค่าครูค่ะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปสามวันเท่านั้นนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ส่วนเรื่องของการสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะ อ่า ให้เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ทักแชทมาได้นะคะ ส่วนข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่เรื่องไพ่ยิปซีนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา เดี๋ยวยังแชร์ไม่หมดเลยแป๊บนึงนะ รีบเร่ง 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 อ่ะหมดแล้วมั้งอ่ะ ใครต่อไปคะ เยอะแยะเลย ไมค์ เดี๋ยวนะ กิฟ อ๋อ ไมค์ก่อน ไมค์ ไมค์ กิฟไปแล้วคุณแม่ไม่ได้แชร์ค่ะ
เดี๋ยวข้ามไปเลยครับ
เออแล้วเรื่องประจำเดือนจะมาไม่มาเนี่ย
ไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ
คุณแยมค่ะ พี่หนุ่มเขาคิดยังไงกับเราคะ
จำไว้นะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์การถามไปเองโดยธรรมชาตินะอ่ะมา
เราบอกกติกามารยาทแล้วนะคะอ่ะ
คือแจ้งที่ปักหมุดด้านล่างครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเราจึงจะไม่อ่านต่อให้คุณถามมาเป็นร้อยรอบเราก็ไม่อ่านนะเออขอกดแชร์ก่อน
ขอ มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นค่ะ
แชร์ในที่นี้คือกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
พี่แยม
อ่ะ
แยมค่ะ พี่หนุ่มเขาคิดยังไงกับเราคะ
เขาก็ติดต่อกับเราเฉยๆอ่ะช่วงเนี้ยอืมก็ได้แค่ติดต่อช่วงเนี้ยนะกดแชร์ออกไปครับแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
คุณมาไม่มีเดือนนี้ประจำเดือนมาไหมคะเนี่ย
ไม่ดูครับเรื่องท้องไม่ดู
แล้วก็คุณเพียว เพียว เพียว เพียวเพียว
อืม
เพียวไม่ได้แชร์ค่ะ เพียว เพียวต้องแชร์ก่อนนะคะ
นะกดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะ
พี่หนุ่มเขาคิดยังไงถามไปแล้วนะคะ
ดู
ตอบไปแล้วด้วย แล้วก็แชร์แล้วหน่อยหน่อยไม่มีผู้แชร์นะคะ
ดูครับ นะถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปเองนะครับใครที่ไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตอบให้เฉพาะคนที่มีคำว่าผู้แชร์คือเปิด เปิดโลก เปิดรูปโลกให้เป็นสาธารณะแล้วกดแชร์ออกไปให้หนึ่งแชร์อย่างน้อยนะ นะกดแชร์ออกไปหนึ่งแชร์นะครับเราตอบให้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผู้แชร์อืมไหนขอดูเวลาสิ
ไม่ใช่อะไรนะอาจารย์โอ้ไหว้ครูก่อนแล้วเมื่อกี้ลืมไหว้ครูเนาะ
อืมนะ
อ่ะ
ถามกันเข้ามา
ถามกันไปแล้วนะคะ คุณแยมนะคะ ถามกันไปแล้วนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อเหลือคุณไมค์คุณเพียวคุณหน่อยนะคะ ถามให้ถูกต้องนะคะเกิดเกิดมีคำว่าผู้แชร์ก่อนนะคะ
กดแชร์ออกไปครับอย่าลืมนะ ทำตามกติกาเรานะกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ดูดูนะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะอืม
แชร์แล้วค่ะหน่อยตอนนี้รอเกรดออกจะผ่านทุกวิชาไหมคะ
ผมจะดูให้นะว่าดีไหมไพ่ออกมาดีครับ ไพ่ออกมาดีนะแค่นั้นนะ
น่าจะผ่านนะ เป็นไปตามการที่เราวางแผนเอาไว้อย่างดีนะคะ
อืม อ่ะสวัสดีนะครับ
สวัสดีคุณอะไรคะ ชื่อวารีอะไรเนี่ยค่ะ
อ่ามีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วครับ
มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
กดแชร์
คุณอะไรคะ วารีใช่ไหมอ่ะ
กดแชร์เปิดสาธารณะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์เปิดสาธารณะครับนะกดแชร์เปิดสาธารณะแล้วกดแชร์ออกไปคนละหนึ่งแชร์
เพียวเพียวแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีสิ
เออเพียวเข้าภาพเข้ากลุ่มไปยัง
แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีได้นะคะ
เออ กดแชร์ออกไป
เอ่อ กลุ่มที่อาจารย์เป็นแอดมินนะคะใช่ไหมอาจจะบอกเพียวเข้าแล้วใช่ไหม
ไม่รู้สิลองดึงเข้าแล้วกัน เออ
ให้ให้เพียวเข้าหรือยังกลุ่มไพ่ยิปซี
ยังไม่รู้เลย แล้วเดี๋ยวดึงเข้าแล้วกันอืม
โอ้จำได้ว่าเข้าแล้วนะ
เอาถ้าเข้าแล้วก็แปลว่าแชร์เข้าไปในกลุ่มไพ่ยิปซีได้
เพียวแชร์เป็นหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิเฮียว เฮียวเออแชร์เป็นไหม เอากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเวลาหมดแล้วนะตอนนี้ สิบนาทียี่สิบวินาที
อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
แล้วยังไงครับ
คุยกันทุกวันเลยค่ะ
แล้วยังไง
หนูรู้สึกดีชอบเขาอยากรู้เขาจะชอบเราบ้างไหมคะ จะมีโอกาสได้คบกันไหมคะต่าย
เอาเป็นว่ามีความรู้
ได้คบกันไหม
เอาเป็นว่าได้คบกันไหมนะแค่นี้นะ
มีโอกาสนะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมสามวันนี้เอาละ เวลาก็หมดลงแล้ว
ดูสามวันเท่านั้นนะคะ
เออเว
ถ้าถ้าอยากให้เป็นไปได้ก็รีบเป็นแฟนกันภายในสามวัน <laughs> เป็นไม่ได้ไหม
เวลาหมดลงแล้วนะครับนะ
เออ ได้ไพ่
อืม
ผู้หญิงที่ดีอ่ะ
อ่าเอาเลยอาจารย์โอ้
นะเป็นแบบเป็นเป็นแม่ของลูก เป็นภรรยาที่ดีอะไรอย่างนั้นเลยนะ ขึ้นมาแบบเหมือนแล้วความรักมันมันดีอ่ะ ถ้าเกิดสมหวังในสามวันนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเลยสามวันไปก็หมดอายุการทำนายไพ่นะคะ คือเราดูแค่สามวันเท่านั้น
อืม
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ขวัญไม่มีไม่มีผู้แชร์ค่ะคุณขวัญ
เวลาหมดแล้วนะครับนะเออ
คุณขวัญไม่มีคำผู้แชร์นะคะ ถ้ายังไงนะคะถ้าหมดเวลาแล้วตามไปที่เพจนะคะชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ได้นะคะและถ้าไม่ทันอีกก็ไปที่เพจยิปซีโอสิริกรต่อจากชมรมอีกนะคะอ่ะมาเดือนนี้ประเอาอีกจะประจำเดือนเอาให้ได้เลยเนี่ย
ไม่ดูครับนะไปแล้วครับ
เรื่องเรื่อง